นักวิจัยไฮเทค Booyah Pass ซีซั่น8เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้มีตัวละครใหม่โซเนียด้วยนะ แต่ว่าผมยังไม่รีวิวนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าใครรีบก็ไปเล่นเอง ของจริงต้องรอดูรีวิวสิ้นเดือนนะสำหรับขั้น Booyah Pass ส่วนตัวละครใหม่เนี่ยได้ขอซ้อมก่อนนะครับ มันเพิ่งจะมาเดี๋ยวน่าจะทำคลิปตามมาอีกทีนึง ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่การีนา Free Fire นะฮะ วันนี้มีอะไรใหม่บ้างมาดูในร้านค้าหน่อย ช่วงนี้ก็รีวิวไปจนจะครบหมดแล้วนะครับ เห็นว่ามีฮูดโครงกระดูกเข้ามาใช่ไหมถึงเวลาอะไร ถึงเวลาเปิดอกยิง เปิดอกยิงด้วยนะ ปิดอกยิงไม่ได้ใช่ไหม เป็นฮูดที่วางขายเลยนะครับ799 เพชร สามารถใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิง อย่างเงี้ยค่อยโอเคหน่อย คือถ้าราคามันไม่สูงอ่ะ ขายไปเลยดีกว่า GM ไม่ต้องสุ่มหรอก สุ่มแล้วมาดูเสียเวลานะครับ กดซื้อไปเลยทีเดียวจบ
Okay.
ก็เอฟเฟกต์ตัวชุดไม่ค่อยมีอะไรเยอะ ก็เป็นกระดูกแล้วก็มีแสงแวบๆตรงกลางแบบนี้นะฮะ อันนี้คือบริเวณด้านหน้านะครับ แม่นึกว่าสแกนเอ็กซเรย์ เห็นทะลุยันข้างหลัง แต่ทำไมข้างหลังมันเป็นหัวกะโหลก ข้างหน้าเป็นซี่โครง ข้างหลังเป็นหัวกะโหลก ก็ดูแปลกๆดีนะเนี่ย ไหนดูรายละเอียดชุดหน่อย มันเป็นเซตในคอลเลกชันใช่ไหมครับ อ๋อ มันอยู่คอลเลกชันเดียวกับไอหัวสับปะรดกับเสื้อกันฝนเหรอเนี่ย อยู่ไหนล่ะ กรีสปี อ๋อ นี่ไง ฮูดกะโหลก เป็นลำดับที่ 3 ของหมวดนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะมีกระโปรงกล้วย มีไอขาไดโนเสาร์ แล้วก็ที่ยังไม่มาเป็นหัวหมีโคอาล่านะฮะ ไหนดูของรางวัล brand point ที่ได้ไปแล้วเป็นกล่องศพ แล้วก็มีกล่องสุ่ม และอันนี้อะไรสติกเกอร์ผลไม้รวม แบรนด์นี้รู้สึกจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับผลหมากรากไม้นะเนี่ย กดซื้อกันเลยนะครับ799 เพชร อันนี้ใช้คูปองส่วนลดได้อีกนะเนี่ย เหลือ 699 เฮ้ย โอเคนะ 699 ถ้าคิดเป็นเงินจริงก็อยู่ที่ประมาณ 200 บาทนะครับ 200 ได้เลยไม่ต้องสุ่ม สามารถพร้อมใส่เล่นทันที นี่ เป็นไงครับ พอใส่เล่นหน้าล็อบบี้ เป็นไงครับ คิดว่าเป็นไงอะครับ ก็ไม่เป็นไงหรอกครับ ก็เป็นฮูดหัวกะโหลกนั่นแหละ รอบนี้ก็ดีหน่อยตรงที่ซื้อเลยไม่ต้องสุ่มนะครับ ประหยัดเวลาไปได้เยอะ เดี๋ยววันนี้ไปใส่เล่นพร้อมกับเจ้าท่าเต้นอันนี้กัน ลืมกดเล่นให้ดูในคลิปที่แล้วนะครับ ได้มาพร้อมกับหมัดใหม่ยูนิคอร์นเดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะครับ ว่าใส่เล่นจะเฟี้ยวขนาดไหน วันนี้ผมใส่พร้อมกับกางเกงนอนลายสก๊อตด้วยนะ ใส่คู่กันก็ดูเข้ากันอยู่นะครับเนี่ยถ้าพร้อมแล้วก็ ไปชมกันเลยจ้า จะเห็นว่าเอฟเฟกต์หัวกะโหลกเนี่ยมองเห็นได้จากบนสกายวิงเลยนะครับก็ค่อนข้างเด่นอยู่นะเนี่ยคือถ้าใครชอบเสื้ออะไรที่มันเรียบง่ายเนี่ยก็น่าจะถูกใจตัวนี้นะครับมันเป็นแค่ hood ธรรมดาแต่ว่ามีกะโหลกเนี่ยมาเติมให้มันดูมีสีสันนิดนึงเพราะถ้ามันเป็น hood สีดำอย่างเดียวเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็น่าจะขายไม่ออกนะครับ มันจะดูธรรมดาไปไงมาวันนี้ลงกันที่หอนาฬิกือมีคนลงกับผมประมาณ4คนรอบทิศเลยนะครับ วันนี้กดสุ่มทีมมากับแจ็คกี้นะกด2แต่มาลงทีม4อีก2คนเป็นใครผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเบอร์3เบอร์4เฮ้ย ด้านหน้า กำลังคึกครื้นเลยวิ่งหาปืน ชอบจริงๆลงมาแล้วได้ยิงคนเนี่ย แต่ต้องยิงเขานะไม่ใช่ให้เขายิงถ้าเขายิงระบันเทิงแน่นอน วันนี้ผมรู้สึกว่าเกมมันค่อนข้างตึงนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรทำไมมาตึงวันนี้เฮ้ยใครล้มแจ็คกี้เคลียร์ที เดี๋ยวผมขอล็อกฝั่งนี้ไว้ก่อนฝั่งนี้ตึงนะบ้านยาวเนี่ย เราต้องยึดพื้นที่ไว้อย่าให้เขาวิ่งมาผมว่าเขาก็น่าจะรออยู่เหมือนกันนะเนี่ยเอาไหมล่ะวิ่งล่อหน่อยนี่ล่อลูกปืน ล่อลูกปืนอยู่ริมหน้าต่างมาดิคนละแปะสองแปะเขาถอยยัง โดดลงไปแล้วมั้งน่ะเฮ้ย ผู้ใดอยู่ซ้าย ขยับหามุมใหม่ก่อนแจ็คกี้ตามมา ซ้าย ล้มล้มล้ม กูพ่อไอเกียร์ อ้าวหวัดดีพ่อ เกียร์ไปไหนล่ะทำไมพ่อมาเล่นเอง สงสัยเกียร์ไม่อยู่แน่เลยพ่อบอกขอโดดร่มหน่อยละกันนะลูก ช่วงนี้เจอแต่ชื่อไทยฮาฮานะโดยเฉพาะวงศาคณาญาติเนี่ยเห็นตลอดพ่อคนนั้นหลานคนนี้ป้าคนนั้นลูกคนนี้ ไปกลับไปดูที่หอนาฬิกาอีกรอบไอ้แก๊งบ้านยาวยังอยู่ปะครับแต่ผมว่าเขาน่าจะถอยแล้วนะ เฮ้ยมีรถขับมาแจ็คกี้ขอกำลังเสริมว1เรียกว2ทราบแล้วเปลี่ยน ขอกำลังเสริมด่วน นี่กำลังเก็บของเลย หลังต้นไม้ โดดลงไปแล้วนี่หว่าเฮ้ยขับรถหนีหรอ รอดยากนะบอกเลยลงใต้ถุนอีก มานี่ สิงปืนคู่เหรือเราอ่ะอุ้ยมีโคโน่ซะด้วย เฮ้ย เอ้ย
Double kill.
อุ้ยกว่าจะตาย ไอคนนี้รู้สึกจะมีพรสวรรค์ด้านการหลบหลีกนะเนี่ยหลบได้หลายสเต็ปมากยิงไม่ตุยสักที จริงๆเมื่อกี้ตอนเริ่มเกมเราเห็นคนเพียบเลยนะทำไมยิงไปยิงมาเหลือคนนิดเดียวไปไหนกันหมดครับเนี่ย ออกเดินทางกันต่อนะครับ วันนี้บอกเลยว่าผมจะไปวิ่งตามหากล่อง AirDrop นะ เพราะว่าปืนที่จะเล่นเนี่ย มันเป็นปืนที่หา drop จากพื้นปกติไม่ได้นะฮะ มันก็คือปืนแตนแตนแตน M249 นั่นเองครับ ภาษาไทยก็เรียกว่าร้อยนัดซัดกระจุย เป็นปืนที่ไม่ได้จับนานมาก นานจนจำไม่ได้อะไม่รู้ว่าล่าสุดเล่นไปเมื่อกี่เดือนกี่ปีที่แล้วนะครับปืนนี้ก็คือถ้าเราจะหาเนี่ยเราต้องมานั่งแช่ที่กล่อง AirDrop นะ และส่วนใหญ่อะ AirDrop ขั้นแรกมันจะไม่มานะครับ มันต้องแช่จนถึงขั้นที่ 2 ขั้นที่ 3 ถึงจะได้ลุ้นกันว่าปืนจะมีให้ใช้หรือเปล่า แช่ไปก็ลุ้นไปนะเนี่ยว่าจะรอดไหม รอบ 2 ได้อะไร โอ้โห SVD ยังไม่มานะครับ ต้องลุ้นรอบ 3 เฮ้ย มีคนเหรอ
ไปตรงนั้น
คนเดียว ต่อเลย แม่ไม่ทัน วิ่งลงข้างล่างไปซะงั้น โคโน่ก็เอาไม่อยู่นะ เจอระดมยิง 3 คน เฮ้ย ซ้าย มาละ airdrop ผม ได้แล้ว M249 เวอร์ชัน X ซะด้วย มาครับ พร้อมลุย สับยิงไป1ชุด กระจุยหมดอ่ะ สับยิง2ชุดล้ม1สับยิงล้ม2หมดตี M249X มันเป็นร้อยนัดเวอร์ชั่นใส่ชิปนะครับ คือปกติก็ยิงรัวมากอยู่แล้ว และผมก็เสริมความรัวด้วย skin ลั่น2นะครับแพนด้าสีชมพู แล้วก็กดนั่งยิงให้มันเข้าสู่โหมดปืนกล แล้วก็ใส่ skill ลูน่าด้วยนะครับ โอ้โห วันนี้บอกเลยว่า set combo โคตรรัวคูณ4มาดูชุดกันดีกว่านะครับ ก่อนที่จะออกบูยาว และนี่ก็คือ skin ใหม่ฮูดกะโหลกโขกไม่ยั้ง เป็น hood สีดำที่มีกะโหลกด้านหลัง แล้วก็ซี่โครงด้านหน้านะครับ ก็เรียบๆนะ ชุดนี้ใส่เล่นคู่กับกางเกงนอนลายสก๊อตเนี่ยผมว่าโอเคนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นท่าโยนลูกบอลแล้วก็มีหล่นใส่หัวป้องป้องป้องแบบนี้นะครับ เป็นท่าที่ได้มาจากหมัดยูนิคอร์นคลิปที่แล้ว แต่ว่าผมลืมกดเล่นให้ดู ก็ดูไปพร้อมกันเลยทีเดียววันนี้นะฮะ
Okay.
ก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ รอบนี้ผมว่าชุดไม่แพงมากนะ 200 ก็ซื้อได้แล้วนะฮะ แต่ว่า 200 บาทแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะถูกอาจจะแพงไม่เท่ากันนะครับ อาจจะลองใช้วิธีคิดที่ว่าถ้าเราจะซื้อชุดไหนสักชุดหนึ่งเนี่ยอย่าให้เดือดร้อนตัวเอง อย่าให้เดือดร้อนคนอื่นก็พอแล้วนะครับไอ้ประเภทที่ว่าพี่ครับขอเพชรหน่อยครับจะเอาไปเติมซื้อชุดอะไรแบบนี้ไม่เอานะครับอันนี้เขาเรียกว่าเดือดร้อนคนอื่นนะฮะเราต้องใช้เงินตัวเองนะเพราะฉะนั้นเลิกได้ก็เลิกนะครับแต่ถ้าเลิกไม่ได้ก็ทักไปหาคนอื่นนะไม่ต้องทักมาหาผม <laughs> เฮ้ย ข้างหน้าล้มหนึ่ง หนอนกินแมววิซ้ายมา สับยิงกลางทุ่งเจาะเลย อุ้ยสับอย่างมัน แต่ว่าเขาหลบหลังไปอุ้ยเต็นมา มาเด สับสวนนะเปล่า นั่งยิงโนหนึ่งกระบอกเลยแตกหนึ่งอุ้ย RGS เจอโหมดปืนกลกระชากใจวัยรุ่นหน่อย เอ้าแจ็คกี้ ทำไมทำงี้ เฮ้ยมาอีกหนึ่ง หลังไอวอเจาะดวน แตกกระจุยกระจายอะบอกเลยคอมโบนี้ เนี่ยรัวจริงนะคุณผู้ชมความรัวนี่น่าจะประมาณ 3,000% อย่าไปเชื่อผมนะผมก็มั่วไปเรื่อยผมก็ไม่รู้ว่ามันรัวกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่ที่รู้ๆก็คืออย่างที่เห็นนะรัวจริงอะไรจริงถ้าได้นั่งยิงเนี่ยบอกเลยว่ารอดยากนะครับคือรัวจนมือหงิกอะ ยิ่งมากับตี้ก็ยิ่งคูณความรัวขึ้นไปอีกนะฮะ ชุบชีวิตเพื่อนก่อนมัวแต่โม้เพื่อนแตกไม่ได้ดูเลย เข้าวงกันต่อนะครับกับ M249 เวอร์ชันรัวทีขี้กระจาย แนะนำเลยนะคอมโบนี้เอาไปใช้ตามได้ง่ายๆเลยนะครับเฮ้ยข้างหน้าหนึ่ง กลางทุ่งเลย ไอวอลแบบนี้โอ้เธอหวานเจี๊ยบเอา วิ่งซะงั้นกำลังจะหลอยอย่างนี้มันต้องตามปาดขวาเพื่อยิงหวังผล ไปเลยเอาติดอะไร แก้ตัวอีกรอบนึง มา ขึ้นหลังคาประจำที่มั่น สับยิงล้มหนึ่ง ไม่ใช่รัวธรรมดานะ รัวบวกแรงด้วยนะครับ ล้มสอง โดดล่มลงมาอย่างนี้โอ้เธอหวานเจี๊ยบของแท้ เฮ้ย ใครเคาะอะไรผม อุ้ย thank you แจ็คกี้เอากระสุนมาเสิร์ฟอ๋อนอนนุ่น สองคนเลยนี่ว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยหลังเข้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทันไหม อุ้ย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  นิ่งไว้แจ็คกี้ อู้เดี๋ยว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 เขายิงทะลุมาถอยมาก่อน เอา ไม่ทัน โดน skill อะไรจำไม่ได้ที่มันยิงทะลุ ice wall ได้อะคุณผู้ชม ตรงตู้อีกคนนึงไอ้ skill หมีสีชมพูอะผมลืมชื่อตัวละครนะครับเวลากดแล้วมันจะยิงทะลุ ice wall ได้
Okay.
ชุบไม่ทันเลย sorry นะแจ็คกี้ข้างล่างคนนึงหลังตู้บุญเติม กูพ่อไอเกีย อีกแล้วเหรอพ่อ เฮ้ย บ้านแอล ล้มสอง สามเลย ยืนนิ่งเหรอจ้าล้มสาม เอ้า แล้วตีผมตายกันหมดเลยเหรอเนี่ยซวยละ งานมาของจริงเลยทีนี้ไม่ทันดูนะเมื่อกี้มันช่วงชุลมุน ตีแตกกันหมดเลยนะครับผมต้องเข้าวงแล้วแหละ ดูดกระสุนแป๊บด้วยความที่ปืนมันรัวมากเนี่ยกระสุนมันก็ใช้เปลืองตามนะครับและใครเขายิงไล่หลังผมมาอีกแล้ว ขออนุญาตซิงก่อนนะครับ ดีนะวันนี้ใส่ทัศยะมาเวลาเข้าวงเนี่ยมันคล่องตัวนะครับแต่เวลาชุลมุนเนี่ยเราจะไม่มีโคโน่มาคอยกันให้ เฮ้ยข้างหน้า โอ้โหติดกระทะดังป้องแป้งป้องแป้ง เวลายิงข้างหลังแล้วมันชอบเจอจังหวะแบบเนี้ยจังหวะนรกยิงไม่ตุย ขวายังไล่มาอยู่นะครับขออนุญาตดันเข้าวงยาวๆวันนี้เซต skill ที่ผมใส่มาเนี่ยจะเป็นทัตสึยะโจตาลูน่าเคลลี่นะฮะ เป็นเซตที่เคลื่อนที่ว่องไว สามารถสับยิงได้อย่างรวดเร็วล้มอีกหนึ่ง อุ้ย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  เดี๋ยวมาทั้งหน้าทั้งหลัง บันเทิงบันเทิงของจริง ขออนุญาต เข้าที่กำบังก่อนจึ๊บปึ๊บฮึบ วิธีหลบกระสุนแบบ The Matrix ตัดจังหวะไปหนึ่ง ไอ้นี่ตีใหม่นะมาดักอยู่ขอบวงใช่ไหมหรือว่าตีเมื่อกี้วิ่งมาดักผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันรู้แต่ว่าตอนนี้ถอยไม่ได้แล้วนะครับ จังหวะนี้ มันต้องโถมพุ่งหลบฉีกซ้ายกระโดดยิงหัวแตก มาอีกหนึ่ง ก็มาดิครับไอวอลตัดจังหวะ เอ้ยโคโน่เหรอ อุ้ย เอ้า skill อะไร เฮ้ย
Killing spree! Killing spree!
อะไรอ่ะเมื่อกี้มันคืออะไรครับ skill ตัวใหม่เหรอเป็นอมตะใช่ไหมยิงดังป้องอ่ะขอ slow ภาพช้านิดนึงนะครับเหมือนเขาจะแบบมีความสามารถพอใกล้ตายแล้วโล่มันจะเด้งขึ้นมาแล้วถ้าจังหวะนั้นเขายิงผมไม่ได้เนี่ยเขาจะตายเองนะ เพิ่งเคยเจอครั้งแรก skill ตัวใหม่อุ๊ย ยังมีอีกเหรอบนหอ เข้าไงล่ะเพื่อน เพิ่งลงมาปะเมื่อกี้ไม่มีนี่หว่าหรือว่าเพิ่งวิ่งเข้าวงแล้วขึ้นไป
Killing spree!
เหลือ4คนสุดท้าย ข้างหน้าเขายิงกันเองหรือเขายิงผมเนี่ย เจาะด่วน แต่เสียงปืนมันเงียบๆนะเสียงปืนเงียบแบบนี้แปลว่าฝั่งนู้น3คนนะดิผมเหลือคนเดียวเหรอครับเนี่ย ใช่ไหมหรือไม่ใช่ด้านซ้ายเนี่ย1คนเดี๋ยวขอปล่อยโดนสแกนก่อนนะครับ หน้าผม1ซ้าย1 สับยิงต่อไปก่อนไม่รู้ใครเหมือนกันอาจจะเป็นตี้เดียวกันแหละแต่อีกคนนึงยังไม่เห็นน่าจะอยู่ฝั่ง ขอบวงทางนู้นเลยนะฮะ ผมว่าเกมนี้บันเทิงละ 3-1 แน่นอนเพราะถ้าเขาอยู่คนละตี้อ่ะวงแค่นี้เขาต้องยิงกันเองแล้วอันนี้แปลว่าทุกคนรอต้อนรับผมใช่ไหมเนี่ย รู้สึกปลื้มใจยังบอกไม่ถูก ซวยแล้วเอาไงดีผม 3-1 ไม่เรียกลุมนะเขาเรียกว่าผมก็เหลือคนเดียวไม่รู้จะสู้ยังไง ไปครับชีวิตมันต้องสู้ไม่มี limit ชีวิตเกินพัน วิ มันต้องดัน อยู่นิ่งไม่ได้ สับยิงเปิดไป ตรงต้นไม้2คน ซ้ายเนี่ย1เดี๋ยวผมจะเข้าชาร์จนะคุณผู้ชมไม่มีทางเลือก พุ่งไป ตัดจังหวะล้มหนึ่ง ตัดจังหวะพุ่งหนี ไอวอปิด พุ่งเข้ามา ล้มสอง เหลือตัวเดียว เฮ้ย ใจเต้นนี่ไงไอตัวเนี้ยที่มันยิงเจาะไอวอผม ไอ skill หมีสีชมพู สามารถยิงทะลุได้ เอาละ 1-1 ละทีนี้ เอาไง เอาไงเพื่อน ผมต้องรอสวนนะเข้าก่อนไม่ได้เรามีทัศยะอยู่ เราจะสวนด้วยความเร็วแสง ยกขวามา นิ่งไว้ก่อนเพื่อนระเบิดไป ต้องวิ่งนะเพื่อนเอ้าไม่อยู่อยู่ซ้ายระเบิดหิมะไป มาขวาเหรอ ออกซ้ายพุ่ง โดดชาร์จ หมดตี้ โอ้โห อย่างมันเกมนี้รอดมาได้เพราะห้อยหลวงพ่อล้วนๆหลวงพ่ออะไรอะเหรออ๋อหลวงพ่อซิ่งวัดทิ้งโค้ง โอเคประมาณนี้ครับสำหรับฮูดกะโหลกแล้วก็คอมโบร้อยนัดซัดขี้แตกนะฮะเป็นคอมโบที่รัวจริงไรจริงก็ลองแวะไปเล่นดูได้นะครับ